สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ ในช่วงทิดบ้วนบอกกล่าว ท่านผู้ชมที่เคารพครับ บ้านเราเนี่ยนะฮะมีพืชเนี่ยหลากหลายชนิดมากที่เราปลูกกันอยู่โดยทั่วๆไป หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือ กระชายครับท่านผู้ชมครับ ปกติเนี่ยกระชายนี่จะมีการปลูกกันมากโดยเฉพาะจังหวัดทางย่านนครปฐมนะฮะเวลาที่เราเห็นเขาปลูกกระชายเราจะเห็นใบเขียวๆนะฮะธรรมดาธรรมดา เวลาปลูกก็ดูจะไม่ยากเย็นอะไรแต่ที่เวลายากมากๆเนี่ย ก็เห็นจะเป็นช่วงเวลาของการเก็บกระชายครับ สมัยหนึ่งเนี่ยเราก็ใช้วิธีการขุด แล้วก็เอากระชายมาแล้วก็ไปล้าง ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อาจจะหลายคนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวนี้มันช้า เขาก็จะใช้วิธีนี้ครับ เขาก็ไปเอาน้ำมานะแล้วก็ใช้เครื่องปั๊มฉีด จนกระทั่งดินกระเจิดกระเจิงไปหมด นะแล้วก็จึงเก็บหัวกระชายนั่นนะ ขึ้นมาแล้วก็ล้างด้วย ถามว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ย ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาก็คือว่าโครงสร้างดินเนี่ยนะครับจะเสียครับท่านผู้ชมครับแต่เอาละหลายคนบอกว่าก็ไม่รู้ละเคยทำกันมาอย่างนี้ก็จะทำกันไป นะฮะ ก็จะทำให้ ดินเนี่ยเป็นเลนเละเทะนะฮะและที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า หลายคนที่ปลูกกระชายแล้วถ้าเผื่อว่าเราพบว่า กระชายเนี่ยหัวมันเน่าหัวมันเสียแล้วถ้าเราใช้วิธีนี้เนี่ยโรคก็จะกระจัดกระจายโดยทั่วๆไปเลยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเพราะฉะนั้นเวลาปลูกกระชายถ้าดินเนี่ย ฉ่ำเกินไปซุยเกินไปแฉะเกินไปอย่างนี้กระชายก็ไม่ชอบเพราะว่าเขาเป็นพวกพืชหัวหัวก็จะเน่าได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอินทรีย์วัตถุเยอะเกินไปเนี่ยกลับไม่ดีด้วยซ้ำไปนะแต่ถ้ามีพอเหมาะพอดีก็ใช้ได้ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือสิ่งที่หลายคนจะไม่ทราบก็มาเล่าสู่กันฟังครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด